ครับวันนี้ผมจะมารีวิว ซิม Happy Dtac นะครับ ตัวนี้นะครับ มาลองดูด้วยว่าซิมตัวนี้นะครับ สิบแอปจัดให้ฟรี อ่า มาลองเล่นกันดูเลย เดี๋ยวขอแกะซิมก่อนนะครับ ขอปิดเบอร์ก่อน เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปใส่ อ่า เครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้ อ่า นี่นะครับ นะครับ ก็ มาถอดซิมออกกันก่อนเลยนะครับ นี่ ถอดซิมออกมา เสร็จแล้วก็ เอาซิม ดีแทค ไปใส่ นี่นะครับ จากนั้นก็เสียบเข้าไป เอา รอสักครู่หนึ่ง มาแล้วนะครับ ขึ้นว่า ดีแทค สามจี ตัวนี้ โอเค ก็จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมานะครับ ให้ อ่า ตั้งค่านะครับ ไปเลย โอ้โห ตัวนี้ก็บอกว่ายินดีต้อนรับสู่ ดีแทค เติมเงินนะครับ อ่า โทรปกตินาทีละ ยี่สิบห้า สตางค์ รับฟรี Facebook อ่า Messenger ไลน์ ไอ จี Twitter WhatsApp WeChat แล้วก็ BeeTalk พันทิปนะครับ นาน สามสิบ วัน อ่า นี่นะครับ สามสิบ วันนะ นึกว่าใช้ตลอดนะครับ โอ้ เอาละ ตอนนี้ผมจะปิด Wi-Fi ก่อนนะครับ ปิด Wi-Fi ปิด Wi-Fi แล้ว เราตั้งค่า สามจี ยังไง ครับมาต่อกันเลยนะครับ ก็ไปที่การตั้งค่านะครับ เลือกซิมการ์ดและเครือข่ายมือถือนะครับ เข้าไปที่ซิมหนึ่ง นี่นะครับ Access Point Name นะครับ ก็ตั้งค่า Dtac Internet นะครับ ชื่อ ชื่อ Access Point นะครับ เป็น Dtac Internet นะครับ นี่ เอ พี เอ็น Name ก็ ดีแทค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ ประเภท เอ พี เอ็น นะครับ เลือกเป็น default นะครับ โอเค นะครับ ก็แค่นี้นะครับ เรามาลองเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวจะลองปิด Wi-Fi ดู ตอนนี้ใช้ ดีแทค ล้วนๆนะครับ เอาไปเล่นอะไรเดีย เขาบอกว่าเข้าพันทิปได้ เดี๋ยวลองดู อืม โอเค ใช้ได้นะครับ อ้าว มีข้อความเข้ามา โอเค อ่า ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวเช็ค ตอนนี้มีเงินยอดคงเหลือ อ่า สิบเอ็ดจุดสามสิบ สตางค์นะครับ เดี๋ยวลองเล่นเน็ตไปเรื่อยครับ มันจะกินตังค์หรือเปล่า อ่า ไปดู YouTube เลยนะครับ เอากินตังค์นะครับ แสดงว่า อ่า เน็ต ดีแทค เนี่ย กินตังค์นะครับ ถ้าเราไม่ได้เล่น อ่า ในส่วนของที่เป็น ที่โปรให้มานะครับ อ่า Facebook Line นะครับ เดี๋ยวลอง Facebook บ้าง ตอนนี้เช็คตังค์ดูก่อนนะครับ ตอนนี้เหลือศูนย์บาทนะครับ ศูนย์บาทจะเล่นอะไรได้บ้างเอ่ย ศูนย์บาทเนี่ย เล่นไลน์ได้ไหม อ่า เอาล่ะเอา Facebook ดีกว่า Facebook นะครับ ดูมันจะเล่นได้ไหม ซิมนี้ราคา สี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าเล่น Facebook เล่น ไลน์ อะไรได้ หนึ่งเดือนนะครับ นี่ ก็เล่นได้นะครับ เล่นได้ปกติ แต่ตังค์เราหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเข้าไปที่ YouTube นะครับ ตังค์หมดเกลี้ยงเลย คราวนี้เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสมัครโปร หนึ่งเมก ความเร็วหนึ่งเมกนะครับ ไม่ลด สปีดนะครับ เดี๋ยวลองสมัครดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
ก็สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ไปที่ VPay นะครับ VPay ที่เราสมัครไว้แล้วนะครับ นะครับ ก็เลือกไปที่เมนูเติมเงินนะครับ เติมเงินมือถือ เติมเงินมือถือนะครับ แล้วก็ ไปที่ ดีแทค เติมเงินโปรเสริมหนึ่งเมก ไม่ลดสปีดนะครับ จากนั้นก็ ใส่เบอร์โทรของเรานะครับ เลือก จำนวนที่ต้องการชำระนะครับ สามร้อยบาทนะครับ สามสิบวัน จากนั้นเราก็ใส่เบอร์เข้าไปนะครับ โปรนี้ชื่อว่าโปรเสริมออนไลน์นะครับ คนขายจัดให้เล่นเน็ตสุดคุ้ม ไม่ลดสปีดความเร็วหนึ่งเมกนะครับ จากนั้นก็กดเติมเงินนะครับ แล้วก็ยืนยันการเติมเงิน คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค
ครับมาต่อกันเลยนะครับ เมื่อเราสมัครโปร ของ ดี แท็ก แล้วนะครับ โปรหนึ่งเมกนะครับ นี่นะครับก็ จะมีเป็น อ่า เอส เอ็ม เอส นะครับ ส่งมานะครับว่า เราเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง อ่า สามจี non-stop ที่ความเร็วหนึ่งเมกนะครับ เดือนละสามร้อยบาทนะครับ นี่แสดงว่าเราใช้ได้แล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือเราจะต้องไป test speed กันก่อน มาดูซิว่าอ่าได้ความเร็ว ที่ต้องการหรือเปล่า เริ่มการทดสอบกันเลยนะครับ ได้หนึ่งเมกจริงๆด้วยนะครับ ส่วนอัปโหลด อัปโหลดกำลังวิ่งอยู่นะครับ อ๋อ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ นี่นะครับ อ่า ไปลอง test speed กันเลยดีกว่า test speed ไม่ใช่ดิ ไปลอง test อ่า เกี่ยวกับวิดีโอนะครับ อ่า เราดูอะไรนี่ ตรงนี้นะครับ วิดีโอจาก YouTube นะครับ ดูอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ โอ้โห คุณภาพ เอาอะไรเดีย เดี๋ยวไปที่ฮอตกันนะครับ เดี๋ยวข้ามโฆษณาสักครู่นะครับ อ่า เราไปดูคนนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนนะครับ อ่า โอเค ก็ถือว่าดูไม่สะดุดเลยทีเดียวนะครับสำหรับ วิดีโอบน YouTube นะครับ เป็นซีรีส์เกาหลีนะครับ ก็ดูได้นะครับ เดี๋ยวจะเราจะมาลองปรับความละเอียดกันดูนะครับ ปรับความละเอียด อ่า เป็น เจ็ดสองศูนย์ นะครับ มันจะเป็นยังไง นี่นะครับก็โอเคเลยนะครับเล่นได้ปกตินะครับ นี่นะครับลองดูอีกคลิปหนึ่ง แต่การสมัครนี่ค่อนข้างยุ่งยากนะครับถ้าไม่มี VPay นะครับ สำหรับสมัครโปรนี้นะครับหรือสมัครกับตัวแทนเติมเงินนะครับ Happy Dtac นะครับ ถ้าใครสนใจสมัครก็หลังไมค์มาที่ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ แนะนำนะครับวิธีการสมัครให้นะครับ สำหรับการ เติมเงิน นี่นะครับ ไปที่เติมเงินมือถือนะครับในส่วนของ ดีแทค นะครับ นี่นี่นี่เป็นโปรตัวนี้นะครับ ก็จากนั้นก็ ใส่เบอร์เข้าไปนะครับ เบอร์ ดีแทค นะครับที่เราจะสมัครนะครับแค่นี้เราก็ได้ เน็ตหนึ่งเมกมาใช้แล้วนะครับหนึ่งเดือน ไม่ลดสปีดด้วย เรามาลองรีวิวอะไรอีกอะ นี่แอปที่คนกำลังฮิตอยู่นะครับตอนนี้ ไปดูคนนี้เอาไหม ไปดูคนนี้กันดีกว่ามันจะสะดุดไหม เขาเป็นอะไรที่ปากอะ เอาช้า โห คนนี้มีถั่วตั้ง เป็นล้านเลยอ่ะ ทำไมเข้าดูไม่ได้เป็นไร เดี๋ยวลองลองฟังเสียงหน่อยนะครับ
ไม่ใช่ให้ออนดูหนังอ่ะอ้าวกำ อย่าทำร้ายฉัน
น่าจะเป็นที่เกี่ยวกับเน็ตเขาด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปดูคนอื่นบ้างดีกว่า คนอื่นไม่เห็นจะสะดุดหรือเปล่า
คุณสุธารัตน์ก็ไปสิ ยังไม่รู้และไม่เข้าใจ
นี่นะครับ ก็คนอื่นก็ไม่สะดุดนะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนดูคนอื่น ก็ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวนะครับดูดูความเร็ว วิ่ง อันนี้เขาทำอะไรกัน เฮ้ย โอ้โห น่ารักเลยนะครับคนนี้ ยิ้มก็สวยนะครับ ต่อไป อ่า เรามาเล่นอะไรกันดี ฟังเพลงออนไลน์ ปกติมัน เน็ตช้าๆก็ฟังได้นะครับ ยังใช้เน็ต อ่า สามร้อยแปดสิบสี่ เค ยังใช้ได้ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับ อ่า แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ลองฟังเล่นดูเลย เล่น เดี๋ยวลองเปิดเสียงดูนะครับ สบายนะครับสำหรับแอปตัวนี้
อยากกลับตัวกลับใจ
ถือว่าผ่านแล้วกัน มาดูแอปที่ผู้ชายเขาชอบเล่นเหมือนกันนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับ อ่า ตลาดรถเนี่ยสำหรับไว้ดูรถมือหนึ่งมือมือสองนะครับ ไว้ดูรถมือสองนะครับ มิวเซเว่น โอ้ยแปดแสนเจ็ด สองพันสิบห้า โอเคนะครับ รูปก็มานะครับ นี่นะครับ น่าสนเลยนะครับคันนี้ อ่า ไปดู Accord บ้างดีกว่า กดปุ๊บรูปมาเลยนะครับ ปกติถ้าใช้เน็ต อ่า สามร้อยแปดสิบสี่ เค นะครับ ต้องรอนะครับ รูปกว่าจะมา ไปดูตัวนี้บ้างนะฮะ Mazda โอเค กดปุ๊บรูปมาเลยปุ๊บนะครับ ต่อไป สำหรับ Facebook เออ เราไปดูวิดีโอใน Facebook นะครับว่า มันจะสะดุดหรือเปล่านะครับ อ่า ส่วนมากเราจะดูจากยูไลคลิปเด็ดนะครับ วิดีโอ อะไรดีนะ คลิปนี้แล้วกัน เป็นคลิปที่มอเตอร์ไซค์ ไปชนท้ายนะครับ เนื่องจากมีเบนซ์อ่ามาปาดหน้า ดูดูดู นี่นี่นี่ ชนท้ายแล้วนะครับ อ่า สำหรับการดูวิดีโอจาก Facebook นะครับก็ ถือว่า โอเคนะครับ ไม่สะดุดเลยนะครับ น่าจะมีคนไลฟ์สดนะครับจะได้ดูด้วยว่ามันสะดุดหรือเปล่า มีใครสดอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอจากกู้ภัยหมาแมวนะครับ ลองเล่นดู
ครับนี่ก็ทำสารคดีตามติดชีวิตไอ้รวยหมาเซเว่นนะครับ เราเคยให้อาหารกันแค่ครั้งสองครั้งเอง เรามาดูกัน
เขาก็ตามติดชีวิตอ่า หมาตัวนี้นะครับชื่อรวยนะครับ นี่หมาหน้าเซเว่นนะครับ ตอนนี้นะครับนี่นี่ โอ้โหเคยให้อาหารมันจำได้นะครับก็วิ่งมาหา ดีใจใหญ่เลยนะครับ ให้อาหารครั้งเดียวนะครับ จำได้ครับวิ่งมาโอ้โห ตอนนี้ผมรีวิวไปด้วยน้ำตาไหลเลยนะครับตอนนี้ เศร้าครับ อ่าต่อไปเรามาดู Lazada นะครับ แอป Lazada คนใช้บ่อยนะครับในการซื้อของออนลงออนไลน์ อ่าเรามาดูปกติใช้เน็ต สามร้อยแปดสิบสี่ เค รูปก็จะมานะครับตอนนี้ เข้าไปดูเลย ปึ๊บ เอาเอาเอาโอเคเราไปกดโดนนะครับนี่นะครับ กดปุ๊บรูปมาปั๊บเลยนะครับสุดยอดนะครับ ตัวนี้มันโชว์ speed ด้วยนะครับ อ่ามาดูไดร์เป่าผม Lazada นี่สบายๆนะครับจิ๊บจิ๊บเล่นได้โอเคไม่มีปัญหา อะไรอีกอะ เอาเป็นว่า ถ่ายทอดสดวิดีโอเราจะทำไงดีวะ ถ่ายทอดสดวิดีโอใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Facebook Live มันจะมันได้เฉพาะบางคนฮะเดี๋ยวถ่ายทอดสดให้ดู โอ้โหเห็นหน้ากู ไปกล้องหน้าไปกล้องหน้า เออ เรามาถ่ายทอดสดกันเลยนะครับ เริ่มถ่ายทอดสด นี่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาดู เริ่มเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมา ถ่ายทอดสด เฟซบุ๊กนะครับ โดยใช้เน็ตของ ดีแทค นะครับ โปรหนึ่งเมกนะครับ กดถ่ายทอดสดเลย เดี๋ยวมันจะมาหน้าข้างหน้า อธิบายนะครับ เริ่มถ่ายทอด นี่นะครับ ก็กำลังถ่ายทอดสดกันอยู่เลยนะครับ เราจะมาดู ใน Facebook นะครับ มันจะเด้งมาไหม ตอนนี้ เอา เดี๋ยวก่อนนะครับ มันยังไม่เด้งขึ้นมาเลยนะครับ งงอยู่นะครับ ทำไมมันไม่เด้งขึ้นมา มันบอกว่าสัญญาณคุณภาพไม่ดี เดี๋ยวจะลองเอาใหม่นะครับ ตอนนี้ไม่ไม่มันไม่โชว์การถ่ายทอดนะครับ อ่า เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นก่อน อ่า คราวนี้ผมจะลอง ถ่ายใหม่นะครับ โอเค เสร็จสิ้นแล้ว อ่า มันยากตรงนี้แหละ ตรง อ่า ไปกล้องหน้านะครับ หมุนไปกล้องหน้า อ่า เราจะมาถ่ายทอดกันนะครับ เริ่มต้นถ่ายทอดสด ถ้าดูมันจะเด้งมาที่ Facebook ตัวนี้ไหม ตอนนี้ถ่ายทอดสดนะครับ นี่นะครับ อ้าว ในนี้มันมีการแจ้งเตือนออกมาแล้วนะครับ ว่ามีการถ่ายทอดสดนะครับ เริ่มไปดูกันเลย นี่นะครับ ตัวนี้ มันจะช้ากว่าหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
มันจะช้ากว่าหน่อยนึงนะครับ
นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือ
ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวปิดเสียงครับ ตัวนี้ก็คือเน็ต ดี แท็ก สาม จี อ่า ส่วนตัวนี้ มือถือเครื่องหนึ่ง ผมจะใช้ อ่า Wi-Fi นะครับ ของ TrueMove H นะครับ ของ TrueMove นะครับ อ่า นี่นี่นี่ กำลังถ่ายทอดสดอยู่ ตัวนี้ก็ดูได้ปกตินะครับ เราจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ดู คอมพิวเตอร์ นะครับ เดี๋ยวเราจะ โอ้ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปรอบๆนะครับ คอยดูว่าเน็ตมันจะใช้ได้ไหม จับทางนี้ให้หน่อย จับอยู่หน้ากล้องเลยนะ อ่า เดี๋ยวผมจะพาเดินไปนะครับ ตอนนี้ผมออกมานอกบ้านแล้วนะครับ หลุดไหม ไม่หลุดใช่ไหม ครับ ออกเลย นี่นะครับ ก็ ยังต่อเนื่องอยู่นะครับ ก็เสร็จสิ้นการเผยแพร่ภาพสดแล้วนะครับ โอ้ย ก็ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับเน็ต อ่า ราคาเท่านี้ แต่ ความคุ้มค่าก็คุ้มค่าพอสมควรนะครับ สำหรับพันทิปนี่ น่าจะสบายนะครับ พันทิปเป็นแอปที่คนนิยมเล่นมากที่สุดนะครับ อ่าสำหรับในการ เกี่ยวกับการตั้งกระทู้นะครับ อ่าคนพูดคุยกันนะครับ ส่วนมากก็จะใช้อ่า พันทิปนี่นะครับ เราลองเข้าไปดู ห้อง กล้องแล้วกันนะครับ คอยดูว่ามันจะโหลดรูปช้าหรือเปล่า ก็รูปขึ้นมาปกตินะครับไม่ไม่หน่วงไม่อะไรเลย โอ้ น่ากลัวมากนะครับปีนเขาอย่างเงี้ย กดปุ๊บรูปขึ้นมาปั๊บเลยนะครับ สุดยอดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอ จบการรีวิวอินเทอร์เน็ตจาก ดีแทค นะครับ ในความเร็วที่หนึ่งเมกนะครับไม่ลดสปีดนะครับ ที่ราคา 300 บาทนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยว inbox มาที่ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ การสมัคร วีเพย์ ให้นะครับแล้วก็ อยากสงสัยอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ